ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 936 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถมาคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิคาหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบุญญกิริยาวัตถุ10เจริญบารมี10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในบุญญากิริยาวัตถุ10มาจนถึงอปจายนะใหม่ซึ่งเป็นไปในการทำบุญด้วยความเคารพโดยมีความอ่อนน้อมอ่อนโยนสุภาพและให้เกียรติแก่บุคคลอื่นเคารพยกย่องท่านผู้มีความเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงด้วยคุณธรรมความดีเป็นต้นการยกย่องผู้อื่นนั้นล่ะก็คือการยกย่องตนเองหากเรามีความเข้าใจในเรื่องกรรมและผลของกรรมเราก็จะเข้าใจได้โดยไม่ยากนะคะในสังคมของเรานั้นการเคารพกันในวัยวุฒิในชาติวุฒิและคุณวุฒิ แต่ในทางพระศาสนาถืออะไรเป็นสำคัญสูงสุดคะ ก็คือคุณวุฒิซึ่งสำคัญที่สุดเพราะอะไรในคุณวุฒิของพระพุทธศาสนานั้นการก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์ไม่ว่าจะเป็นบุคคลอายุมากน้อยเพียงไรนะคะแม้เป็นสามเณรอายุ5 ขวบ 7 ขวบซึ่งท่านเหล่านั้นได้แทงตลอดในอริยสัจสี่เป็นพระอรหันต์แล้ว ย่อมเป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การเคารพอย่างสูงสุดเพราะเป็นบุคคลผู้เป็นแบบอย่างอันประเสริฐซึ่งได้สั่งสมบุญบารมีมาอย่างเต็มเปี่ยมเพื่อการแทงตลอดในอริยสัจนั้นไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้โดยง่ายการบำเพ็ญบารมีมาเก่าก่อนเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งจึงเมื่อถึงเวลาแห่งการศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนจึงมีความเข้าใจได้โดยง่ายและประพฤติได้ถูกต้องนะคะดังที่เราศึกษาในเรื่องของนิโครธสามเณรสุขะสามเณรเหล่านี้เป็นต้นอปจายนามัยนี้เป็นบุญอย่างหนึ่งเพราะเป็นการช่วยกันรักษาสังคมนี้ให้เราอยู่กันด้วยความสงบร่มเย็นถ้าสังคมของเราไม่มีการให้เกียรติไม่มีความเคารพกันก็จะวุ่นวายมากจิตใจก็แข็งกระด้างก้าวร้าวกระทบกระทั่งกันเรื่อยแต่เมื่อเรามีความเคารพให้เกียรติแก่กันย่อมนำมาซึ่งความสุภาพอ่อนโยนจิตใจก็มีความนุ่มนวลการเป็นอยู่ร่วมกันก็ดีบรรยากาศก็ดีก็จะงดงามเป็นสุขบุญก็เกิดขึ้นได้โดยง่ายค่ะในการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อบุคคลทั้งสามประเภทดังกล่าวมาแล้วด้วยการกราบไหว้ลุกรับหรือพูดจาแสดงสัมมาคารวะหรือให้เกียรติต่อท่านเป็นต้นจัดเป็นการทำบุญประการหนึ่งในพระพุทธศาสนาย่อมได้รับความสุขความเจริญในชีวิตได้ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า อภิวาทนสีลิสะนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังพรสี่ประการคืออายุยืนหนึ่งผิวพรรณผ่องใสหนึ่งการมีความสุขกายสุขใจหนึ่งการมีกำลังกายกำลังใจหนึ่งย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีการกราบไหว้เป็นปกติประพฤตินอบน้อมต่อวุฒบุคคลคือผู้ใหญ่อยู่เป็นนิจการที่เราทำกุศลกรรมไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมมีผลเกิดขึ้นค่ะกุศลกรรมสิ่งแรกก็ให้ผลเป็นความสุขตั้งแต่ขณะกระทำและให้ผล อีก4ประการดังที่กล่าวแล้วนะคะอายุยืนมีผิวพรรณผ่องใสก็คนที่ให้ความสุขความอ่อนน้อมต่อผู้อื่นจิตใจย่อมอ่อนโยนใช่ไหมคะความผ่องใสก็เกิดขึ้นจิตตชรูปขณะนั้นก็เป็นไปอย่างนั้นและไม่ใช่แค่ในขณะมีชีวิตอยู่เท่านั้นนะคะย่อมเป็นปัจจัยแก่วิบากในอนาคตด้วยนำมาซึ่งความสุขกายสุขใจและมีกำลังกายกำลังใจในการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะคะจากพระสูตรชื่อมานัตถัตถสูตรที่5ข้อ694สาวัตถีนิทานสมัยนั้นพราหมณ์มีนามว่ามานัตถัตถะ อยู่ในกรุงสาวัตถีเขาไม่ไหว้มารดาบิดาอาจารย์พี่ชายและอื่นๆข้อ695สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคอันบริษัทหมู่ใหญ่แวดล้อมทรงแสดงธรรมอยู่ครั้งนั้นมานัตถัตถพราหมณ์มีความดำริว่าพระสมณโคดมนี้อันบริษัทหมู่ใหญ่แวดล้อมแสดงธรรมอยู่ถ้ากระไรเราจะเข้าไปเฝ้าพระสมณโคดมอย่างที่ประทับถ้าพระสมณโคดมตรัสกับเราเราก็จะพูดกับท่านถ้าพระสมณโคดมไม่ตรัสกับเราเราก็จะไม่พูดกับท่านลำดับนั้นแลมานัตถัตถพราหมณ์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคไม่ตรัสด้วยมานัตถัตถพราหมณ์ต้องการจะกลับจากที่นั้นด้วยคิดว่าพระสมณโคดมนี้ไม่รู้อะไรข้อ696ทีนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบความปริวิตกในใจของพราหมณ์นั้นด้วยพระหฤทัยแล้วได้ตรัสกับพราหมณ์นั้นด้วยพระคาถาว่าดูกลาพราหมณ์ใครในโลกนี้มีมานะไม่ดีเลยผู้ใดมาด้วยประโยชน์ใดผู้นั้นพึงเพิ่มพูนประโยชน์นั้นแล ข้อ697ครั้งนั้น มานัตถัตถพราหมณ์คิดว่าพระสมณโคดมทราบจิตเราจึงหมอบลงด้วยศีรษะที่ใกล้พระบาทพระผู้มีพระภาคณที่นั้นเองแล้วจูบพระบาทพระผู้มีพระภาคด้วยปากและนวดด้วยมือประกาศชื่อว่าข้าแต่ท่านพระโคดมข้าพระองค์มีนามว่ามานัตถัตถะ ครั้งนั้นบริษัทนั้นเกิดประหลาดใจว่าน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยมีหนอมานัตถัตถพราหมณ์นี้ไม่ไหว้มารดาบิดาอาจารย์พี่ชายแต่พระสมณโคดมทรงทำคนเห็นปานนี้ให้ทำการนอบนบได้เป็นอย่างดียิ่ง ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสกับมานัตถัตถพราหมณ์ว่าพอละพราหมณ์เชิญลุกขึ้นนั่งบนอาสนะของตนเถิดเพราะท่านมีจิตเลื่อมใสในเราแล้วข้อ698ลำดับนั้นพราหมณ์นั่งบนอาสนะของตนแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่าไม่ควรทำมานะในใครควรมีความเคารพในใครพึงยำเกรงใครบูชาใครด้วยดีแล้วจึงเป็นการดีข้อ699พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าไม่ควรทำมานะในมารดาบิดาพี่ชายและในอาจารย์เป็นที่สี่พึงมีความเคารพในบุคคลเหล่านั้นพึงยำเกรงบุคคลเหล่านั้นบูชาบุคคลเหล่านั้นด้วยดีแล้วจึงเป็นการดีบุคคลพึงทำลายมานะเสียไม่ควรมีความกระด้างในพระอรหันต์ผู้เย็นสนิทผู้ทำกิจเสร็จแล้วหาอาสวะมิได้ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเพราะอนุสัยนั้นข้อ700เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสเช่นนี้แล้วมานัตถัตถพราหมณ์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่ท่านพระโคดมภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักข้าแต่ท่านพระโคดมภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักพระองค์ทรงประกาศธรรมะโดยอเนกปริยายดุจหงายภาชนะที่คว่ำเปิดของที่ปิดไว้บอกทางแก่คนหลงทางส่องประทีปในที่มืดด้วยหวังว่าคนมีจักษุจักมองเห็นรูปได้ข้าแต่ท่านพระโคดมข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคกับพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์เป็นสรณะขอพระองค์จงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป การได้คบกัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ที่กล่าวมาแล้วนะคะในความประเสริฐเหล่านี้หากไม่มีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็คงจะยากนักที่เขาจะไปสู่สุคติได้เพราะความเคารพนบนอบแม้มารดาบิดาเขาก็ไม่มีความเคารพนี้ตัวอย่างในอดีตนะคะและในปัจจุบันก็มีมากหลายค่ะฉะนั้นเราเมื่อเกิดมาด้วยดีแล้วในศาสนาของพระชินเจ้าจึงควรมีความเคารพในมารดาบิดาครูอาจารย์แต่สิ่งสูงสุดอันหาค่าประมาณมิได้คือพระรัตนตรัยซึ่งเป็นที่มาของความประเสริฐทุกประการโดยเฉพาะความพ้นจากทุกข์ค่ะ เราก็มาศึกษาต่อนะคะในเวยยาวัจจมัยซึ่งเป็นบุญญากิริยาวัตถุ10ข้อที่5ค่ะคือการทำบุญด้วยการขนขวายรับใช้ค่ะเราก็คงระลึกได้ถึงบุคคลที่เราคุ้นชินในเรื่องนี้ใช่ไหมคะนั่นคือเรื่องของท้าวสักกะนั่นเองพระศาสดาเมื่อทรงอาศัยเมืองเวสาลีประทับอยู่ในกูตาคารศาลาทรงปรารภท้าวสักกะมหาราชตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอัปปมาเทนะมัคควาเป็นต้นเหตุที่ท้าวสักกะได้พระนามต่างๆความพิสดารว่าเจ้าฤชวีนามว่ามหาลิอยู่ในกรุงเวสาลีพระองค์ทรงสดับเทศนาในสักกะปัญหาสูตรของพระตถาคตแล้วทรงดำริว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมตรัสสมบัติของท้าวสักกะไว้มากมายพระองค์ทรงเห็นแล้วจึงตรัสหรือไม่ทรงเห็นแล้วตรัสหนอแลทรงรู้จักท้าวสักกะหรือไม่หนอเราจักทูลถามพระองค์ ครั้งนั้นแลเจ้าฤชวีพระนามว่ามหาลิเข้าไปเฝ้าถึงที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วจึงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้านั่งณที่สมควรข้างหนึ่งได้กราบทูลคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญท้าวสักกะผู้จอมแห่งเทพทั้งหลายพระองค์ทรงเห็นแล้วแลหรือพระผู้มีพระภาคเจ้ามหาลิท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายอาตมาภาพเห็นแล้วแลมหาลิข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ท้าวสักกะนั้นจักเป็นท้าวสักกะปลอมเป็นแน่เพราะว่าท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายบุคคลเห็นได้โดยยากพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้ามหาลิอาตมาภาพรู้จักทั้งตัวท้าวสักกะทั้งธรรมะที่ทำให้เป็นท้าวสักกะก็ท้าวสักกะถึงความเป็นท้าวสักกะเพราะสมาทานธรรมะเหล่าใดอาตมาภาพก็รู้จักธรรมะเหล่านั้นแลมหาลิท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายในการก่อนเป็นมนุษย์ได้เป็นมานพชื่อมัคคะเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าท้าวมัคควา มหาลิท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายในการก่อนเป็นมนุษย์ให้ทานก่อนเขาเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าท้าวปุรินทะ มหาลิท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายในการก่อนเป็นมนุษย์ได้ให้ทานโดยเคารพเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าท้าวสักกะ มหาลีท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายในกาลก่อนเป็นมนุษย์ได้ให้ที่พักอาศัยเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าท้าววาสวะมหาลีท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายทรงดำริข้อความตั้งพันได้โดยครู่เดียวเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าสหัสสักขะ มหาลินางอสุรกัญญาชื่อสุชาดาเป็นพระประชาบดีของท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าท้าวสุชัมบดีมหาลิท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งจอมเทพทั้งหลายเสวยราชสมบัติเป็นอิสริยาธิปัตย์แห่งเทพทั้งหลายชั้นดาวดึงส์เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าเทวานมินทะมหาลิท้าวสักกะถึงความเป็นท้าวสักกะแล้วเพราะได้สมาทานวัตบทเจ็ดใดวัตบทเจ็ดนั้นได้เป็นอันท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายซึ่งครั้งเป็นมนุษย์ในกาลก่อนสมาทานให้บริบูรณ์แล้ววัตบทเจ็ดประการเป็นไฉนคือเราพึงเป็นผู้เลี้ยงมารดาบิดาตลอดชีวิต พึงเป็นผู้มีปกติประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิต พึงเป็นผู้พูดอ่อนหวานตลอดชีวิตพึงเป็นผู้ไม่พูดส่อเสียดตลอดชีวิตพึงมีจิตปราศจากมลทินคือความตระหนี่มีเครื่องบริจาคอันสละแล้วมีฝ่ามืออันล้างแล้วยินดีแล้วในการสละควรแก่การขอยินดีในการจำแนกทานพึงอยู่ครอบครองเรือนตลอดชีวิตคำว่ามีฝ่ามืออันล้างแล้ว หมายถึงเตรียมหยิบสิ่งของให้ทานเพราะบุคคลจะให้ทานนั้นเนี่ยจะต้องมีการตระเตรียมวัตถุสิ่งของไว้อย่างดีและตนเองนั้นก็มีมือที่พร้อมยื่นให้นะคะคือสะอาดหมดจดนั่นเอง พึงเป็นผู้กล่าวคำสัตย์ตลอดชีวิตพึงเป็นผู้ไม่โกรธตลอดชีวิตถ้าความโกรธพึงเกิดแก่เราไซเราพึงหักห้ามมันเสียพลันทีเดียวดังนี้มีแต่ความงดงามนะคะซึ่งเราก็คงจะปฏิบัติกันได้ทุกข้อเพียงแต่ว่าจะมีกำลังมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะข้อที่พึงเป็นผู้ไม่โกรธตลอดชีวิตข้อนี้คงจะยากใช่ไหมคะหากบุคคลใดมีกามราคะและไม่มีอินทรียสังวรแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะและพูดคำสัตย์ตลอดชีวิตอีกนี้บุคคลผู้ปรารถนาจะแทงตลอดในอริยสัจสี่นั้นพึงประพฤติอย่างตลอดชีวิตค่ะ เป็นความดีงามนะคะทั้ง7ประการคือวัตบท7ในลำดับต่อมามหาลีท้าวสักกะถึงความเป็นท้าวสักกะเพราะได้สมาทานวัตบท7ใด วัตบท7นั้นได้เป็นของท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายครั้งเกิดเป็นมนุษย์ในกาลก่อนสมาทานให้บริบูรณ์แล้วฉะนี้แล พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นตรัสคำไวยากรณะนี้แล้วได้ตรัสพระพุทธพจน์ภายหลังว่าทวยเทพชั้นดาวดึงส์เรียกนรชนผู้เลี้ยงมารดาบิดามีปกติประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลกล่าวถ้อยคำไพเราะอ่อนหวานละวาจาส่อเสียดประกอบในอันกำจัดความตระหนี่มีวาจาสัตย์ข่มความโกรธได้นั้นแหละว่าสัปปุรุษคนผู้ประกอบความดีงามซึ่งการประกอบความดีงามได้อย่างดีที่สุดนั้นก็เกิดขึ้นในขณะเป็นมนุษย์นี้ล่ะค่ะฉะนั้นเราได้โอกาสแล้วนะคะความเป็นมนุษย์ในขณะนี้ได้เห็นได้รู้เรื่องราวของการประกอบคุณงามความดีหลากหลายเราปรารถนาอย่างไรคะเราปรารถนาจะเป็นบุคคลใด คงไม่ได้อยากเป็นท้าวสักกะกันใช่ไหมคะก็คงปรารถนาที่จะพ้นจากทุกข์เพราะไม่ว่าจะเป็นท้าวสักกะหรือจะเป็นพระพรหมผู้ยิ่งใหญ่เพียงไรยังไม่แทงตลอดในอริยสัจแล้วล่ะก็ หมุนไปหมุนมาอยู่ในวัฏฏะนั่นล่ะค่ะขึ้นสูงนานๆครั้งแต่ลงต่ำเป็นส่วนใหญ่ฉะนั้นความปรารถนาใดจะยิ่งใหญ่เสมอด้วยความปรารถนาเป็นพระอริยเจ้าโดยเฉพาะตั้งความปรารถนาเพื่อเป็นพระอรหันตราเจ้าเพื่อพ้นจากทุกข์ทั้งปวงจึงเป็นสิ่งที่พึงกระทำอย่างยิ่งนะคะโดยอย่าคิดว่าคนอย่างเรานะหรือจะใช่หากคิดอย่างนี้ก็เป็นการประมาทตนเองพระองค์ก็ตรัสว่าบุคคลผู้ประมาทตนจะไม่ประมาทผู้อื่นย่อมไม่มีและที่สำคัญก็คือจะมีใครคะที่รู้ว่าเราคือใครประพฤติธรรมมามากน้อยเพียงไรสิ่งเหล่านี้เราต้องเข้าใจนะคะว่าเมื่อบุคคลที่จะประกาศความจริงให้รู้ว่าบุคคลนี้จะตรัสรู้หรือไม่นั้นก็จะมีพระองค์เดียวค่ะคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเราไม่เป็นอย่างนั้นการตั้งความปรารถนาที่ถูกต้องในพระพุทธศาสนานั้นจึงต้องตั้งไว้สูงสุดค่ะคือเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในการปัจจุบันมิใช่ตั้งว่าในอนาคตเบื้องหน้าโน้นเทินนะคะเพราะความจริงอันสูงสุดในชีวิตของแต่ละคนนั้นมีบุคคลเดียวที่จะรู้ได้ นะคะก็กล่าวซ้ำคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นฉะนั้นเราอาจจะเป็นผู้ที่มีความขวนขวายศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนมาอย่างต่อเนื่องแล้วโอกาสอันประเสริฐนี้ก็ศึกษาขวนขวายและปฏิบัติต่อเพื่อความบริบูรณ์พร้อมในการที่จะกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งเจริญอริยมรรคมีองค์8ให้บริบูรณ์เกิดขึ้นในฐานะของการได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วเพื่อถึงฝั่งแห่งอนุปาทาปรินิพพานค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจะวาจานี้ข้าพเจ้าทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ